หนึ่งสี่ศูนย์ สามหกสาม ก็เพื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สองแต่ติดที่เงินผมนี้ยังไม่พอไม่พอ ใจทั้งใจผมยกให้คุณคืนทั้งคืนยังฝันละเมอแต่ว่าเธอแพ้คนใส่ท้อง กับปากนิดจมูกหน่อยอะโอ้ยมันกินใจช่วยน่ารักเบาๆหน่อยอะ โอ้ยเธอเกินไปสตาร์บัควันละหน่อยอะเดี๋ยวผมพาไปไปน่ารักไกลๆหน่อยอะ โอ้ยจะบ้าตายผิดที่ฉันนั้นนะตาไม่ดี ที่คิดจะรักใครแต่ว่าเงินไม่มี ย้อนอะไรนะ
มันท้ายนี่มันท้ายนี่มาจากไหน
อะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับเสียงแรกๆเลย
เอ้ยนี่มาจากไหนครับเนี่ยผมยังงงอยู่เลยเนี่ย
เสียงพี่เพราะมากเลยครับ
คนไหนพูดครับเนี่ย
ใส่หมวกคาวบอยเลยครับ
คนใส่หมวกคาวบอย คนไหนใส่หมวกคาวบอยวะ
ไอ้หัว
แล้วคนไหนพูดแล้วคนไหนร้องเพลง
โอ้ยเนี่ยคนเนี่ยคนเสื้อส้มอ่ะผมคนเสื้อส้ม
ไม่ใช่
ใช่เอ้าไม่ใช่อะไรมาเถียงอีกแล้ว อะไรเนี่ย เขาพูดก็ไม่เชื่อ ยังไงครับเนี่ย โอ้โห
พี่ร้องเพราะมากเลยครับ
โมละอันนี้เมื่อกี้เพื่อนร้อง อันนี้ผมมาเล่นเกมเฉยๆใช่
อ๋อครับ อ๋อครับ
ใช่
ขออีกสักเพลง
ขออีกสักเพลงเหรอ
ขอขอเป็นสาวบางโพได้ไหมครับ
สาวบางโพ สาวบางโพนั้นก็จริง
ครับ ได้เลยปะ
ๆมันร้องไงต่อ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดยอมญาติทั้งไกลละกัน คนละเพลงละ ไปดีกว่า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลั
ฮัลโหลครับ
บ อย่าหายกันไป
แป๊บนึงครับ
แบบนี้
โอ้พอเกิน
ถึงบ้านหรือยัง
น้ำตาจะไหลเลย
หรือยังไม่กลับหรือเธอจะไปหา
โอ้โหน้ำตาจะไหลเลย
ใคร หรือเปล่า ช่วยบอกก่อนจะน้อยใจ อย่าปล่อยให้ใจ
ใจ
น้อยคนที่เขานั้นเฝ้า
น้อย
คอยรู้ตัวดีว่าอาจ
ตัวเอง ว่าหมดโทษโทษ
รบ กวนเธอมากไป
พี่ครับทำไมมันโหดจังอะพี่ทำไมร้องเพลงจังอะ
แต่หากได้ยินเสี
เหรอครับ
ยง ขอลองช่วยขอกลับมา
โอ้พี่พอแล้ว พี่ต้องเล่นก่อนนะ ถูกไหม ต้องก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวพี่ปิดเพลงก่อนปิดละปิดละ
ต้องใจเย็นนะครับ เย้
เป็นไงเพลงเมื่อกี้หนุกไหม
เพลงจังเพลงจังครับ
มันชื่อเพลงอะไรอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เปิด YouTube เปิดมั่วๆก็เจอเพลงเนี่ย
จะเป็นพี่ร้องเปล่าพี่พี่
อะไรนะ
พี่ร้องพี่ร้องเหรอพี่
ไม่ได้ร้องเมื่อกี้เปิด YouTube เอา
ใจเปล่า
เอาไม่เชื่ออีกโอ้โหพี่ร้องเพี้ยนจะตายถ้าพี่ร้องจริงๆอ่ะ
พี่โมเปล่า โอแอปร้องเพลงเปล่า
พี่ร้องไม่เป็นเพลงอ่ะ
อย่าปล่อยให้ใจ
เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งตัว สวย สวยนี่มันคือการล่อมันคือการล่อ
ขอใจชมพี่มาเอ้ยพี่มาครับพี่มาพี่มา ว่าไงครับช่วยเพื่อนหน่อย
เอ้ยสุดยอดครับขอบคุณครับพี่ไมค์ พี่ไมค์ใจดีมากเลยครับขอบคุณครับ พี่ไมค์สวยมากสวยหล่อหล่อสวย พี่ไมค์หัวเราะทำไมอะครับผมเขินนะเนี่ยพี่ไมค์หัวเราะเนี่ย
กดเลยกด
ผมยิงมั่วอยู่ครับพี่ไมค์ครับยิงมาแล้วครับผมยิงมั่วอยู่ โดนครับโดนครับโดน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 แต่ไม่ตายครับโดนแต่ไม่ตาย ถือว่าโดนครับถือว่าโดนยิงเรื่อยๆครับยิงเรื่อยๆแต่มันไม่ออกมาพี่ไมค์ พี่ไมค์ต้องชาร์จแล้วหรือเปล่าครับพี่ไมค์ เฮ้ยพี่ไม้มันมาแล้วพี่ไม้มันมาข้างหลังอ่ะพี่ไม้เดี๋ยวพี่ไม้พี่พี่พี่ไม้ตายนะพี่ไม้ไม่มา ผมเนี่ยจะตายพี่ไม้ถ้าพี่ไม้ไม่มาโอ้โหโดนหัวว่ะหนึ่งนัดว่ะ อ้าวนอนไปดิสวยพี่ไม้สวย เฮ้ยทำไมพี่ไม้เล่นโหดจังครับเนี่ย โอ้โหผม ชนะละตาเนี่ย เฮ้ยพี่ไม้มันมาแล้วพี่ไม้ยิงมาดิสวยเออโหโหดกระโดดยิงเลยอะเมื่อกี้
โหดกระโดดจริงโหด้เกิน
โอ ยโหดเกิ
โหดกระโดดจริง
น พี่ไม้พี่พี่ไม้โหดมากเลยอะ
มาร์ค ก็เกินค่ะพี่พี่ก็เกินกว่า
พี่ไม้โหดมากเลยนะเมื่อกี้
พี่ชมพี่ชมเก่งเกิน
โอ้โหไม่ได้ชมเลยไม่ได้ชมจริงๆเนี่ยพี่ไม้กับน้องนะ ดูพี่ดูพี่สับสโคบกระโดดสับสโคบยิงเรียบร้อยพี่แตกพี่เกือบแตกพี่เกือบแตกพี่เกือบแตกสวยโอ้โหเกือบแตก ได้ไงเนี่ย
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
เอามาดิเนี่ยไอตัวหัวไอตัวหัวชมพูชมพูอะ
มันเจ็บแล้วใช่ไหมพี่
เจ็บแล้วเจ็บเลยตัวหัวชมพูเจ็บเลย เจ็บแน่นอน
เจ๊เจ๊
สวยเออ
หัวไฟเอาไปแล้วครับหัวไฟผมจัดการไปแล้ว
เออ เออสวย
ไปครับ
เออสวยอีกตัวเดียวเออสุดยอดครับพี่ไม้โอ้โหนี่ถ้าไม่มีพี่ไม้นี่ไม่ชนะนะเนี่ยจริง
ตัวเดียวอยู่บนนี้ครับ ไปครับ อ๋ออ๋อก็เมื่อกี้ผมฆ่านะครับ
ๆอ๋อเมื่อกี้น้องข้าโอ้โหลืมลืมดูลืมดูลืมดู
เกิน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 ไปเกินไป
พูดผิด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 ไม่ได้อะอย่าบูลลี่ดิอย่าบูลลี่ดิเฮ้ยพี่ไม้ทำไมพี่ไม้ไม่พูดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปแจกนะพี่ไม้ไม่พูดอ่ะ พี่ไม้พูดให้ผมชื่นใจหน่อยดิ
พูดอยู่ครับ ครับ
เนาะ
รออยู่
เอ้ยหัวเราะอะไรไม่หัวเราะเอ้ยโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวยดิสวยดิสวยดิยิงหัวดิยิงหัวไปดิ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 ทำไมไม่ตายทำไมไม่ตายเกินไปเกินไปเกินไปโอ้โห เกือบแตกเองอ่ะ
ดาว
เออเออยิงยิงยิงสวยตายหมด สวย อืออือ อือสวยเออ โอ้โห พี่ไม้โหดจังเลยครับเกินไปอะพี่ไม้อะ
ร้านมา
พี่ไม้เกินไป บางที โหดไปอะเนาะ
ไอ้ก็เกินไปก็เกินไปพี่มาก็เกินไป
เนาะ พี่ไม้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบหกค่ะ
อุ้ยอายุสิบหกเหรอ อุ้ยผมสิบสามเองอุ้ยพี่ไม้ พี่ไม้อยู่ตรงไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปตามพี่ไม้ พี่ไม้อยู่ตรงนู้นผมไปตามพี่ไม้แล้วพี่ไม้ไปทางนู้นทำไมอะพี่ไม้ก็พุ่งไปเลยทางข้างหน้าเลยเดี๋ยวผมปกป้องเอง
เอาต้องผม
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหน้องมาร์คโอ้โหน้องมาร์คไม่เฟี้ยวแล้ว
เกินไป
น้องมาร์คโดนยิงจนอ้าวอ้าวอ้าวพี่เอกก็จะตายแล้วเนี่ย เอามาเลยเอามาเลยมันอยู่ตรงนั้นแหละพี่ไม้พี่ไม้เอามาเลย พี่ไม้สวยพี่ไม้สวยผมอ้อมอยู่อ้อมอยู่พี่ไม้
ใช่
พี่ไม้มันอยู่ไหนอ่ะพี่ไม้สวยโอ้โหพี่ไม้นี่ถ้าไม่มีผมเชียร์นี่พี่ไม้ยิงมันไม่ตายนะเนี่ยจริงๆโอ้โห
คิดเองเสียพี่เสียสมาธิ
โอ้โหพี่ไม้พูดงี้ผมใส่เจียเลยนะเนี่ยดูผมยิงดิดูผมยิงยิงลมคมกิบอะผมอะยิงลมคมกิบยิงลมคมกิบ
เอ้ยพี่เอ้ยพี่หัวใครได้เล่นไหมเนี่ยครับหัวใครได้เล่นไหมเนี่ย
ยิงลมคมกิบสวย โอ้โหเนี่ยลูกซองระยะแปดเมตร
หัวใครครับหัวใครได้เล่นไหมเนี่ย
เล่นครับเล่นครับ
โอ้
อุ้ย
ยโหดเกิน
มาแล้วตอนนี้
นายเอ้ยหัวใครครับระวัง
ตอนนี้พี่ไม้ไปแล้วครับตอนนี้พี่ไม้พุ่งไปแล้วอ่ะตอนนี้น้องเอกกำลังตามนะครับ พี่ไม้มันอยู่ไหนอะพี่ไม้พี่ไม้ไม่บอกตำแหน่งผมเลยอะ ผมผมเห็นมันแล้วพี่ไม้
มาครับพี่มาครับมาเมิมาเมิตัวนึงมาเมิตัวนึง
มันจะโดนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มาใจเย็นครับพี่มาใจเย็น
โอ้โหนอนนอนไปหนึ่งตัวสิครับโอ้โหโหดไปอะพี่เอก
โอ้เกินครับพี่ไม้ครับเออโอ้
สวยโอ้โหพี่ไม้คนละตัวเลยอะเนาะพี่ไม้คนละตัวเลยอะเนาะโอ้โหเนี่ยเรามันมันคู่หูคู่ซีกันอยู่แล้วเนาะพี่ไม้เนาะโอ้ เส้นระดับไหนแล้วอ่ะเนาะพี่ไม้เนาะ เนี่ยเห็นปะโอ้โห
เกินไปนี่ก็เกินไปพี่ไม้โอ้โหเก็บไปสองคิวอะครับ
เนาะพี่ไม้ โอ้โหสุดยอดเลยพี่ไม้
ในเท้าเกี้ยวอะ
อุ้ยแรงเพิ่มเลยจากบอลหนึ่งบอลหนึ่งหนึ่งดาวอะได้ได้สองดาวแล้วอ่ะโอ้ยพี่ไม้ผมผมมีเพลงมาจีบพี่ไม้อ่ะ
พี่ว่า ไม่ทำเองนะก็มี ทันกันอยู่มันยังมีอยู่
มันร้องไงอ่ะพี่ไม้ผมก็ร้องไม่เป็นแล้วอ่ะพี่ไม้ผมมีเพลงมาจีบพี่ไม้อ่ะ พี่ไม้ฟังไหม
ไม่ใช่ว่าร้องเพลงอะไรไอพี่ฟังนะ
โอ้ยพี่ไม้ไม่ฟังเพลงผมเหรอ
เกินไป
มามาร้องมาร้องมา
อืม
ลงมาลงมา
นี่เลยเอาเพลงนี้ไปเลยพี่ไม้ต้องเอาเพลงนี้
เพลงไหนเพลงไหน
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้ เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลง เธอจงมีแค่ฉันแค่คนเดียว
พอเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยชมสิเขิน อุ้ยอย่าหัวเราะแบบนั้นสิน่ากลัวนะเนี่ย
กดเลยครับพี่กดเลยครับพี่
โอ้ยกดแล้วเหรอรีบเหรอเนี่ยรีบเหรอ ฟังเพลงของน้องเอกอีกสักเพลงหนึ่งสิ
ได้ครับพี่ร้องมันเลย เห็นมาพอเลยให้ร้องไงอืม
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย อันนี้ร้องเพลงให้พี่มาอีกเพลงหนึ่ง ลองคิดถึงเอกสักครั้งจะเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่ไม่ได้ไหมในใจมีน้องบ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้
ใจให้เลยอ่ะ
ไหมจะพี่ไม่ก็คิด
คือย้อนทางใจเลย
เหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ไม่ชีกยิ้มน้องเอกก็ละลายทั้งหัวใจ โอ้โหนี่น้องเอกละลายหมดแล้วนะเนี่ยเขินแล้วเนี่ย พี่มายขอเฟซพี่มายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ร้อง
กัลยาครับ
โอ้โห พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยน้องมาร์ค
เฮ้ย
กัลยาครับ
อุ้ยสุดยอดกัลยาภาษาอะไรเหรอภาษาภาษาภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยครับภาษาไทยครับ
กัลยาเหรอจะเจอไหมเนี่ย
ใช่แล้วผมพิมพ์ให้ครับ
พิมพ์มาเลยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณน้องมาร์คมากน้องมาร์คเก่งมากครับผม
กัลยาแล้วก็อะไรต่อวะ
เกิน
อุ้ยสุดยอดครับน้องมาร์คน้องมาร์คนี่สุดๆที่สุดในใจพ่อพี่แล้วเอ้า